ขอบคุณที่คอยอบรมสั่งสอนให้ความรู้นะคะ ถ้าหนูทำอะไรไม่ดีหรือล้ำเส้นมากเกินไปหนูก็ขอโทษนะคะหนูรักครูเบนมากนะคะ
ขอบคุณครูเบนนะคะที่อยู่กับพวกหนูตลอดมาสามปีก็รักครูเบนเหมือนแม่นะคะรักครูเบนนะคะ
ขอบคุณตลอด สาม ปีที่ผ่านมานะคะ ที่คอยดูแลอบรมสั่งสอนหนูมาตลอด ขอให้ครูมีความสุขในวัยเกษียณนะคะ หนูรักครูนะคะ
ขอให้ครูเบนสุขภาพแข็งแรงนะคะมีความสุขมากๆรอดูความสำเร็จของพวกหนูนะคะ รักครูเบนมากๆค่ะ
ขอให้ครูเบนโชคดีนะ รักมาก จุ๊บ
ผมฮักครูเบนคือเก่าแล้วครับ แม่คนที่สองผมละ
เป็นใจดีมากๆครับรักครูเบนนะครับ
โชคดีนะคะครูเบนหนูรักครูเบนนะคะ
ครูเบนคะหนูรักครูมากๆนะคะ
รมสองผมนะครับ ผมแก้จบทันเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับ ผมรักครูเบนมากๆครับ
ผมคิดฮอดครูเบนตลอดเด้อครับ รักครูเบนนะครับ
หนูรักครูเบนเหมือนแม่คนที่สองเลยนะคะ
อย่าลืมคิดถึงพวกหนูนะคะ รักครูเบนนะคะ จุ๊บจุ๊บ รักครูเบนนะคะ รักจุ๊บจุ๊บค่ะ ขอบคุณที่สอนนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
งั้นแก้วผมสอนจะเขียวข้างในครับครูเบนนะครับรักครูเบนนะครับ แล้ว
ผมทำงานให้ครูวันสุดท้าย แล้วครูก็ให้ผมไปพับลายมือ แก้ แก้งาน แล้วก็ได้เอาของขวัญให้ครูวันสุดท้าย ครับ ผมรักครูเบนนะครับ
อ่าขอบใจมาก ๆ ลูกขอให้ทุกลูกทุกคนตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของครูของพ่อ